ตัวเนี่ยฉายาอามาตอกไหลเลยนะ
ได้
มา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 สเตอร์คิวคิวคิว ลืออยากกักใส่อ้วนะและถ้าอ้วดอกเอชนะลืออ้วต้องได้แก๊กสองถังอย่างที่ลือสัญญาไว้นะอาบอก
โอเค
โอเค
ไม่ไปแอบนะ
การพนันของเราเริ่มตรงแล้วนะอ้วห้ามโกหกลือนะ
เรา
ง่ายจะตายเกมสักประหลักตีกลางตองที่อ้วย้ายไปอยู่ปักกิ่งใหม่ๆนะโอ้ง่ายมากเลยอ้วตีนกตีไก่ตีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแค่ตีสักประหลักในเกมแค่เนี้ยอ้วไม่วิ่งหนีไปร้องไห้ที่นังผุหรอก อ้วจะตีตูดลือให้ลือตายทั้งทีมเลย
ตีเบอร์ 7กับบนไหม
อะไรนะ
ไปไหม
ไปไหนนะ
ตีเบอร์ 7
เออ
ตีเบอร์ 7
4 บวก 7นะ
ปัตเติ้ล เอา ไปไหม
ไป
เอามาตัวยัง
ตีบวก 10เลยก็ได้
ฮะ
นี่ลือเล่นดอกเอหรือหมากรุกของมอนว่า
ฮะเอาไหม
มึงเล่นดอกเอเป็นหรือเปล่าเนี่ยอาโบก อาโบก อาโบก
ฮะ
ลือทางอะไรอยู่
ครับ อะไรนะ
ลือกำลังทางอะไรอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะคีห้อง
เล่นอยู่
เล่นอยู่เหรอ
ว่าไง
เอา
ดูก็รู้แล้วเจ้าไม่มีปัญญาจัดการสัตว์ประหลาดนั่น
อ๋อเล่นอยู่ใช่ไหม
เอาภาษาจีนต่อ มึงมา ผิดสำเนียงแล้ว
อ้วขอให้ลือแพ้นะขอให้ลงคิวขอให้เล่งไม่ไล่ขอให้แพ้ลือไม่สั่งแก้ให้อ้วขอให้ลือมังไม่ไล่เล่งต่อไปขอให้ดงคิวโดนคิวโดนอักตุกร้องไห้ที่นางปุ๊โดนฆ่าทั่วป่าเลยออกของไม่ทางดงตีกระจายตื้อตายหมกเลยนะเข้าใจไหมหนู
บอกไม่มีแก เดี๋ยวกูเรียกพ่อมาต่อยกับมึงเลยไหมไอ้สัตว์
มึงไปเรียกพ่อมึงมา กูเคยทำอะไรให้มึงทางเจ็ด
เอาเบอร์พ่อ
มึงกูไม่เอาเบอร์พ่อมึงก็ได้ กูไปสั่งแก๊กที่อื่นก็ได้ อีพ่อหนู มึงอ่ะ เออกูไปก็ได้ อีไม่มีน้ำใจอีชั่วอีควาย มึงเอาสิ สู้อัวไม่ไล่ละสิ
ฮะ
ลือมังกะจอกสู้อัวไม่ไล่ลือมังกักแท้ๆเลยเข้าใจไหมอาโบก
ชีวิตติดว่าตบเยอะ
ลือมังนกลือมังกักอัวไม่ไล่แก๊กหรือไปตายให้หนองแหลกเลย
แกคุยอะไรสัตว์ มึงจะเอาแต่แก๊สไอ้เหี้ยมึงเอาอย่างอื่นบ้างได้ไหม
สักพ่อมึงสิก็กูเปิดร้านโจ๊กกูต้องเอาแก๊กสิอีดอกมึงคิดว่ากูจะเอาอะไรคิปปี้คิงไปขายผสมโจ๊กให้คงแหลกเหรออีโง่ สรุปมึงจะสั่งแก๊กให้กูไหม
กูฆ่าว่ามึงเหรอ สัตว์
นี่ลือว่าอ้วเหรอลือว่าอ้วเลยเหรอลือมันเป็นคงโรงแรมขลักนี่นะว่าทงต่อไปไม่ได้แล้วอาโบเรื่องมาเป็นคนใจต่างซางอาชาบาโซเซียมาชอคงเชฟยา แล้วพฤติกรรมกับคงแบบนี้ไม่ไล่จริงๆเลยอ่ะเรื่องมังนางแมงป่องสารพัด
ทำไมมึงทำไม
มึงต่อยกับกู
ไอ้เหี้ย มึงอยากโดนไหมสัตว์
มึงจะ
อยากโดนไหมเหี้ยตีคนไทยอยากโดนไหม
มึงอย่ามาเก๊กใส่กูนะ
วันๆเหี้ยกินแต่แก๊สแล้วไงสัตว์ข้าวมึงกินไหมไอ้เหี้ย
แล้วถ้าคงไม่มีแก๊สไม่ตุ้ม
ไอ้เหี้ยข้าวมันกูมีให้เอาไหมสัตว์
แล้วถ้าคนไม่มีแก๊สไม่ตุ้มหงข้าวคงจะแหลกอะไรอีโง่ ลือมันก็โง่โง่เหมือนบัมมาบับปะปนของลืออ่ะ
มึงโง่
มึงเอาโง่ มึงอะไรโง่
ไอ้กูรำคาญแล้วเนี่ย
ไปตายให้น้องแดกอีหน้าหีควายไก่กล่องมึงไปตาย ร้องไห้เหรอหรือร้องไห้เหรอหรือเจ็กปวกเราสิที่อ้วด่าหรือได้ชนะน่ะ
พอกูยอม
มึงยองมึงขอโทษ
มึงอยากได้อะไรมึงเอาไปเลยมึงขนที่บ้านไปเลย
บ้างมึงอยู่หลาย
รู้ว่าไอ้เหี้ยไอ้พวกบ้านไม่มีกระตังกินไอ้เหี้ย
นี่มึงว่าว่า มึงว่าว่า
มึงจะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ล่า เจ็บไหมแมงเจ็บ ไหมไอ้เจ๊กะหรี่เนี่ย
มึงด่ากูกะหรี่เหรออีลูกหัวขนอีหัวควายยังไม่ถอกอีนักผู้หญิงปีในดอกเออีหน้าตากาลากินีอักปีจังไรดอกทองช้างเย็กหรือมังหน้าหีไปคงไทยภาษาอะไรดักสู้คงจริงยังไม่ไล่เลยเรื่องมังอุบักชักชั่วสกปรกมั่วไปหมดพ่อแม่ลือก็คงจะเหมือนเรื่องนั่นแหละเข้าใจไหมอาตัวตีหีเหม็นจุ่มหีหวายทุเรศรับไม่ไล่เลยเรื่องมังหีไม่ไหว
ไอ้ไร เนี่ย
มันวางไปแล้ว user